สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับปุ๋ยอีกแล้วนะคะ ที่เต็นท์รถ unicorn 2car นะคะ ที่ที่คัดสรรรถที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้าทุกๆคนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้อยู่ อยากมีรถไว้ใช้ อยากมีรถไว้ขับนะคะ inbox เข้ามาสอบถามของเราได้เลยนะคะ วันนี้นะคะปุ๋ยจะมารีวิวรถสวยๆนะคะ ตัวท็อปเลย วันนี้ปุ๋ยมากับคันนี้เลย Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง 2.5 VGS DVD นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ มาใน โฉมของตัว All New ปี 2014 นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันก่อนดีกว่าว่าคันนี้นะคะเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นเลยนะคะ มาจากบอดี้รอบคันนะคะ คันนี้เลยนะคะ ปุ๋ยบอกเลยว่ารถของปุ๋ยนะคะ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ มาในสีดำดุเลย มาในสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นตัว Hi-Lander Z นะคะ VGS นะ มาในปีโฉมของ 2014 คือตัว All New นั่นเองนะคะ มาในบอดี้รถเดิมๆ สีเดิมๆ จากโรงงานเป็นตัวท็อปเลยนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของตัว ZVGS นั่นเองนะคะ ตัวนี้ปุ๋ยบอกเลยนะว่าเป็นตัวท็อปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เดินดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวท็อปแล้วแล้วเป็นแบรนด์ของ Isuzu แล้วเราก็บอกเลยนะคะว่าใครที่เป็นแฟนคลับของ Isuzu นะคะ ก็จะรู้ว่าแบรนด์ของเขานะคะ ในรถรุ่นนี้ของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถบอดี้รถนะคะ บอกเลยว่าผ่านมาตรฐานจริงๆ เรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้าของเขาเลยดีกว่า ด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นตัว All New แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ จะอยู่ที่ด้านนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ขอบใสนะคะ พร้อมกับกระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นโครเมียมพร้อมกับตา Isuzu นะคะ ที่มากับตัวรถนะคะ มาด้วยนะคะกับตัวนี้เลยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ก็จะให้มาด้วยนะคะกับไฟ daylight นะคะ กับไฟ daylight สำหรับด้านข้างของรถคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะคะ กระจกตัวนี้กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ ก็จะมาด้วยกรอบสีดำพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะมีบันไดให้ด้วยนะคะ เพราะเป็นตัวสูงอยู่แล้วเนาะก็จะมีบันไดมาให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในการของ Isuzu D-Max 2.5 VGS คันนี้ว่า มีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแคปเปิดได้นะ ข้างในกว้างมากนะคะ รถก็ใหม่มากกันจริงๆนะ ด้านในของเขานะคะมาด้วยนะคะเบาะ เรามาดูตัวเบาะก่อนเลยดีกว่า เบาะตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ พร้อมกับนะคะ เดินได้ด้วยสีแดงนะคะ เดินได้ด้วยสีแดงปุ๋ยบอกเลยนะว่าสวยมากแล้วเบาะก็ใหม่มาก ตัวนี้นะคะพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ปกติทั่วไปนะ ระบบเกียร์นะคะ ระบบเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ manual นะคะ ระบบเกียร์ manual นะ ตัวนี้ก็จะมี 5 เกียร์นะคะ ระบบตัวนี้ก็จะมี 5 เกียร์ พร้อมกับหน้าจอของเขานะคะ หน้าจอของเขาตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอนะคะ DVD CD MP3 นะคะ สามารถนะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะคะ AUX ได้นะ พร้อมกับนะคะ ตัวนี้ปุ๋ยบอกเลยว่าจะมีกล้องหลังให้ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยสามารถจอแสดงผลนะคะ ไปที่ท้ายรถได้ด้วยเวลาใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ภายในนะคะ ระบบเกียร์ก็เป็นธรรมดาเนาะอย่างที่ปุ๋ยบอก ส่วนมาดูตรงกระจก กระจกตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถปรับ ไฟฟ้าได้นะคะ ปรับเรนจอกระจกมองข้างได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้นิ้วกดไปที่หน้าจอกระจกนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าระยะการใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปนะ รถปี 2014 นะคะ รถปี 2014 มาในตัว 2.5 VGS นะคะ DVD ระบบการใช้งานอยู่ที่ 122,388 กิโลเท่านั้นถือว่าใช้งานปกตินะคะ เพราะว่ารถ 1 ปีนะคะ รถ 1 ปีเขาให้วิ่งประมาณ 25,000 ถึง 30,000 กิโล นี่คือมาตรฐานรถคันนี้ประมาณ จะ 6 ปีแล้วปุ๋ยตีเป็น 5 ปีแล้วกันนะคะ 5 ปีคิดง่ายๆเลย 25,000 ต้องวิ่งอยู่ประมาณ 125,000 แต่คันนี้ถือว่าใช้งานก็ปกติไม่ได้มากไปแล้วก็ไม่ได้น้อยไปนะ ตัวนี้ก็มาในตัวยกสูงนะคะ หรือตัว Highlander นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังสำหรับตัวนี้กัน อย่างที่ปุ๋ยบอกนะคะ เมื่อกี้เราเห็นจอด้านหน้าไปแล้วนะคะ ปุ๋ยบอกว่ามันจะมีกล้องถอยหลังด้วยใช่ไหมคันนี้ใช่ค่ะ คันนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ เป็นนี่เลย กล้องติดท้ายรถมาด้วยตัวนี้เป็นกล้องมาจากโรงงานนะคะ หรือเราไม่ได้ติดเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้ฝาท้ายก็จะเป็นโครเมียม มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ให้เป็นพื้นเดียวกันกับตัวกล้องนะ ตัวนี้เป็นตัว Z VGS นะคะ ZVGS เป็นไงคะ เห็นไปแล้วกับ All New 2.5 VGS คันนี้นะคะ คันนี้นะคะมาในราคา 489,000 รถปี 2014 เครื่อง 2.5 VGS DVD นะคะ มาในตัวยกสูงเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้น กับโปรโมชั่นออกรถ 99 บาทนะคะ มาซื้อรถกับเราตอนนี้นะคะขับฟรี 3 เดือนพร้อมกับจ่ายค่างวดให้อีก 1 งวด แล้วสำคัญเลยนะคะ มาหาเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จองก็ฟรีจัดก็ฟรี ฟรีทุกอย่างเลย คิดง่ายๆเลย ถ้าอยากมีรถใช้อยากได้รถขับนึกถึงเรานะคะเต็นท์รถมือ2 Unicorn 2car ตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้าซอยร่มเกล้า 21/9 อยากดูรถสวยๆ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ และปุ๋ยจะมารีวิวรถให้ดูอีกเรื่อยๆนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตลากันไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ